นะครับใกล้วันหวยออกแล้ววันนี้ก็ วุ่นๆทั้งวันนะครับไปงานศพมาก็ได้ตัวเลขไปฝากกันแล้วครับเหลืออีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้วในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่จะถึงนี้ก็จะประกาศผลรางวัลใครจะรวยใครจะทุกข์นี่ใครจะเป็นมหาเศรษฐีรอลุ้นกันวันที่สิบเจ็ดมกราคมในช่วงเย็นนะครับแต่ก่อนที่จะไปลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นว่าหาหวยกันดีกว่าว่าตัวไหนมันจะผ่านตัวไหนตัวไหนจะจะมานะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนรู้แค่วันหวยออกครับแต่ไม่รู้ตัวออกนี่แหละมันสำคัญเลยเออหลายครูบาอาจารย์ก็มีสูตรคิดสูตรคำนวณเหมือนกันวันนี้มีสูตรคิดสูตรคำนวณของหวย นกตาทิพย์นะบินมาให้โชคเฉียวมาให้โชคจะนำโชคให้เฮ นะสำหรับคนที่ยังไม่มีแนวทางนะครับเอาตัวเลขนี้ไปก็แล้วกันเน้นหน้าเด่นแล้วก็ ล่างไม่กี่ตัวครับไม่กี่คู่นะครับเผื่อเป็นเลขนำโชคในงวดวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับสำหรับเลขของนกตาทิพย์ที่ให้มาเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งเอาละเด่นหนึ่งแล้วหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรจับคู่มาให้เลยนะครับนกตาทิพย์เขาจับคู่มามาให้เรียบร้อยครับหนึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าและหนึ่ง เจ็ดครับฟังอีกรอบนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าและหนึ่ง เจ็ดเห็นตัวเลขกันไปแล้วนะครับฝากไว้พิจารณาแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเงินกระเป๋าของท่านพิจารณาให้ดีนะครับว่าตัวไหนจะมาตัวไหนน่าลงทุนหรือเปล่าในส่วนของเลขหนึ่งห้าเป็นเลขที่แบบดังและหาซื้อยากนะครับในลอตเตอรี่ในแผงเนี่ยหมดไปแล้วหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดก็เป็นเลขดังเช่นเดียวกันหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองเนี่ยก็ยังพอหาหาซื้อกันได้อยู่เอาเป็นว่าท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างตัวเลขในกลุ่มนี้เด่นหนึ่งท่านผู้ชมชอบไหมครับถ้าชอบพิมพ์คอมเมนต์ชอบหรือคิดว่าตัวไหนน่าจะมาเด่นหนึ่งนะครับในส่วนของนกตาทิพย์ผมบอกไปแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าและหนึ่ง เจ็ดนั้นท่านผู้ชมคิดว่าสี่ตัวนี้จะมาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าจะมาตัวไหนท่านผู้ชมก็ไม่รู้จริงๆอ่ะเป็นแนวทางนะสำนักนกตาทิพย์ก็เอามาปล่อยให้ ทุกท่านทุกคนไปพิจารณากันเอาเองว่าถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปบางคนอาจจะชอบตัวไม่เหมือนกันอาจจะรอเลขความฝันของตัวเองหรือหลายๆสำนักที่บอกมาเอาไปประกบคู่เอาไปพิจารณากันนะครับไม่แน่นะครับในกลุ่มชุดเหล่านี้อาจจะพาทุกท่านทุกคนเฮ รับทรัพย์ปังๆในงวดวันที่สิบเจ็ดนี้ก็ได้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสิบเจ็ดหล่อรุนรวยกันครับ